วัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าข่าวดีใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ของคุณ ประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ พลังงานใบแรกของคุณเลยนะคะ The Sun อ่าวันนี้จะเป็นวันแห่งความสดใส วันแห่งความสำเร็จ และเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าเหมือนมีความสบายกาย มีความสบายใจเกิดขึ้น อะไรที่คุณกำลังจะทำอยู่จะเป็นการเตรียมความพร้อมในขั้นสุดท้ายสำหรับการที่คุณจะลุยอย่างแท้จริงนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสนะคะ ใครว่างจะไปทำบุญที่ไหนนะก็อย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียงให้กับตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้ใครพาลูกหลานหรือพาเด็กเล็กหรือพาบริวารไปด้วย อย่าลืมดูแลเขาให้ดีนะคะ ระวังในเรื่องของการพลัดหลง หรือว่าในเรื่องของการที่แบบว่าอาจจะหากันไม่เจอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลนิดนึงค่ะ และที่สำคัญในวันนี้นะคะ ใครที่เป็นสายองค์พระพิฆเนศท่านท้าวเวสสุวรรณหรือว่าสายหรือว่าใครที่เป็นสายพระพรหมนะคะ วันนี้เนี่ยคุณหรือว่าถ้าเกิดใครที่มีบูชาข้าราชการรัชกาลที่ห้านะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจจะไปสักการะหรือตั้งใจจะไหว้ขอพรท่าน อธิษฐานดีๆขอแสงสว่าง อย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียงหรือว่าจุดประทีปบูชาด้วยนะคะ พลังงานใบถัดมาค่ะ The Empress ค่ะ มีใครที่กำลังจะไปไหว้พระแม่ธรณี หรือว่าใครที่อยากจะไหว้พระแม่ลักษมีไหว้พระแม่อุมา ในวันนี้นะคะ เอาดอกไม้สวยๆนะคะ แล้วก็แต่งตัวสวยๆไปไหว้ท่านไปสักการะท่าน ขอพรท่าน อย่าลืมจุดตะเกียง หรือว่าเติมน้ำมันตะเกียงให้กับท่านด้วย แล้ววันนี้จะเป็นวันพักผ่อนที่ดีที่สุดเลยค่ะ ในการที่เราจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัว หรือรวมถึงการดูแลตัวเองแต่เตรียมเสื้อผ้าของตัวเองให้ดีค่ะ พลังงานใบถัดมานะคะสองเหรียญนะคะเขาบอกว่าในวันนี้อาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจการชั่งน้ำหนักการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับว่าเรากำลังวางแผนวางแผน หรือว่ากำลังประคับประคองนะคะ ให้ตัวเรารู้สึกว่ามีความแบบสบายใจหรือมีความปลอดภัยวันนี้ทำอะไรคิดวางแผน และที่สำคัญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือคุณยังเอาอยู่ค่ะ สามารถที่จะประคับประคองหรือว่าพาทุกสถานการณ์ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ พลังงานใบถัดมานะคะไพ่สังฆราชอ่าแน่นอนค่ะ วันรู้สึกวันนี้พลังเป็นพลังแห่งการทำบุญนะ อาจจะเป็นวันที่เรากลับมาตั้งต้นสวดมนต์ค่ะ อาจจะเป็นวันที่เราไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ อาจจะเป็นวันที่เราไปไหว้พระใหญ่ขอพรนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้พลังงานของเราให้ไปด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจนะคะ และรวมถึงถ้าวันนี้ใครจะวางแผนวางแผนอะไร อยู่ในมุมเงียบๆมุมสงบๆแล้วก็มีของกินอร่อยๆหรือว่ามีอะไรที่เราชอบไว้ผ่อนคลายบนโต๊ะจะทำให้คุณคิดงานออกอย่างแน่นอนค่ะ และพลังงานใบสุดท้ายสี่ดาบนะคะ เขาเตือนคุณว่าวันนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ ดูแลตัวเองในเรื่องของการพักผ่อนให้ดี และรวมถึงในวันนี้นะคะ อาจจะมีภาวะในเรื่องของระบบท้องอืดท้องเฟ้อนิดนึง หรือว่าอาหารไม่ย่อย เพราะฉะนั้นกินอะไรในวันนี้ต้องดูแลให้ดี และเผื่อแผ่ไปถึงบริวารเด็กน้อย หรือว่าใครที่วันนี้คุณ ร่วมกินข้าวกับเขาด้วยค่ะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอาจจะมีการกินอะไรที่แบบผิดสำแดง ระวังเรื่องของการท้องเสียท้องอืดหรือท้องอืดหรือว่าอาหารไม่ย่อยด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ เตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดเข้าสู่ศักราชใหม่ในการทำงานของวันที่ ห้า มกราคมด้วยพลังงานดีๆจากการสวดมนต์และคำอธิษฐานของคุณ หรือว่าพลังงานของคุณในวันนี้ จะมีพลังแห่งความสดใส มีแสงสว่างที่ดี และมีความมุ่งมั่น มีความพร้อมที่ดีในการก้าวเข้าสู่ ห้า มกราคม การเปิดปีใหม่อย่างเป็นทางการค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ ของอิ่มอุ่นพยากรณ์วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ